วิญญาณอาหาร อาหารของวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย ก็วิญญาณอาหารจะพึงเห็นได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพวกเจ้าหน้าที่จับโจรผู้กระทำผิดได้แล้ว แสดงแก่พระราชาว่า ขอเดชะ ด้วยโจรผู้นี้กระทำผิด ขอพระองค์โปรดให้ลงโทษโจรผู้นี้ตามที่ทรงเห็นสมควรเถิดพระเจ้าข้า พระราชาจึงมีรับสั่งอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงไปประหารบุรุษนั้นด้วยหอก100เล่มในเวลาเช้านี้ พวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจึงช่วยกันประหารนักโทษคนนั้นด้วยหอก100เล่มในเวลาเช้า ต่อมาเป็นเวลาเที่ยงวัน พระราชาได้ซักถามพวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย นักโทษคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาพากันกราบทูลว่า ขอเดชะ เขายังมีชีวิตอยู่พระเจ้าข้า พระราชาจึงมีรับสั่งอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงไปประหารบุรุษนั้นด้วยหอก100เล่มในเวลาเที่ยงวัน พวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจึงช่วยกันประหารนักโทษคนนั้นด้วยหอก100เล่มในเวลาเที่ยงวัน ต่อมาเป็นเวลาเย็น พระราชาได้ซักถามพวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นอีกว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย นักโทษคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาพากันกราบทูลว่า ขอเดชะ เขายังมีชีวิตอยู่พระเจ้าข้า พระราชาจึงมีรับสั่งอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงไปประหารบุรุษนั้นด้วยหอก100เล่มในเวลาเย็น พวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นจึงช่วยกันประหารนักโทษคนนั้นด้วยหอก100เล่มในเวลาเย็น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร การที่บุรุษนักโทษคนนั้นเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ประหารอยู่ด้วยหอก300เล่มตลอดทั้งวันนั้น เขาจะพึงได้รับแต่ทุกขโทมนัสซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุไม่ใช่หรือ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเขาถูกประหารอยู่แม้ด้วยหอกเพียงเล่มเดียว ก็พึงได้รับทุกขโทมนัสซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุ จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เขาถูกประหารอยู่ด้วยหอก300เล่มเล่า ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า พึงเห็นวิญญาณอาหารฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายเมื่ออริยสาวกกำหนดรู้วิญญาณอาหารได้แล้ว นามรูปก็เป็นสิ่งที่กำหนดรู้ได้แล้ว เมื่ออริยสาวกกำหนดรู้นามรูปได้แล้วเรากล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกนั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้